วันนี้เราจะเก็บลูกรักของแม่ โอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยจุจุดูค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย มีหลายหน่วยอยู่ด้วยค่ะ โอ้หนูลูกนี้น่าสอยลงมามากลูก มา คนสวยของแม่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เพื่อนเพื่อนเอ้ยดูมัน ถ้าบ้านเราก็ประมาณว่าอะไรนะ น้อยนาแตกอะไรนะ น้อยนาแตก อะไรนะ แตกแยะ แตกแยะ <laughs> มาวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาใหม่ ไปเอาใหม่อีกค่ะ ยังมีอีกค่ะ นี่ <laughs> เก็บเปรี้ยวอะไรนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานดูดูดูเขาแตกคาต้นเนี่ย ถ้าบ้านเราก็คือนี่แหละ น้อยนานี่แหละค่ะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยคนเก็บยังน้ำลายไหลเลยคุณเอ้ย คนดูนี่เป็นยังไงคะ นี่ เดี๋ยวพวกนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ยังไม่เต็มที่เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้น นี่อีกหน่วยหนึ่งค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้ลูก ให้มันแบบเต็มที่นู่น อีกหน่วยหนึ่งค่ะ ก็บอกแล้วบ้านเมืองนี้นะ เก็บผลไม้นะ ต้องนั่งข้างล่างแหงน อู้แม่เอาเก็บไว้พรุ่งนี้ดีกว่าลูกจ๋า เอาลูกนู้น อู้มันหลายลูกแล้วในบ้านแม่ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวแม่เก็บมาหนูก่อนนะลูกนะ ขอบคุณมากลูกเอ้ย ดูสิ น่ารักกับแม่มากๆเลย ดู อันนี้แตกแล้วแม่ต้องเก็บหนูแล้วแหละ ดูนะ เนี่ยไอ้พวกแตกๆต้องเก็บแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร อร่อย <laughs> ไปว่าแล้วก็ไป เดี๋ยวดิฉันต้องมาเก็บ เดี๋ยวมันถือกล้องมันไม่ถนัด นี่วันนี้จั๊วๆค่ะ นี่ห้าลูกเด๊ะๆนี่ต้องกินเลย ต้องกินเลย เดี๋ยวไปเก็บใหม่